ตัวแม่มาแล้วดาเอ็นโดรฟินดึงนุนิว ลำไยขึ้นเวทีแจมคอนเสิร์ตใหญ่ครบรอบ ยี่สิบ ปี เรียกได้ว่าแม่ก็คือแม่ตัวจริงเสียงจริง ที่กลับมาสร้างปรากฏการณ์ความสุขอีกครั้งกับคอนเสิร์ตใหญ่ของนักร้องหญิงไอคอนของเมืองไทยดาเอ็นโดรฟินในคอนเสิร์ตที่แฟนเพลงทุกคนรอคอย ดา ยี่สิบ ที เอช คอนเสิร์ต The Endorphin Effect เพื่อฉลองครบรอบ ยี่สิบ ปีบนเส้นทางดนตรีที่จะปลุกสารอินโดรฟินของแฟนเพลงให้กลับมาหลั่งอย่างมีความสุขอีกครั้งแบบจัดเต็ม ทั้งนี้ ซี เอช เอ็น จี Showbiz ของฉอดสายทิพย์มนตรีกุลณอยุธยา ได้เปิดสตูดิโอเติมสุขให้สื่อมวลชนเข้าร่วมเก็บภาพเบื้องหลังการถ่ายโปสเตอร์คอนเสิร์ตในบรรยากาศสุดคึกคัก ตั้งแต่ต้นจนจบที่เติมสุขสตูดิโอ ชวนให้คิดถึงบรรยากาศของคอนเสิร์ตครั้งนี้ว่า จะคึกคักกันขนาดไหนเมื่อดาเอ็นโดรฟิน กลับมาในลุคสุดจึ้ง comeback ในคอนเซปต์ตัวแม่ตัวมัมแห่งวงการบอกเลยว่าทุกช็อตคือปัง เรียบรูปลุคพลังให้หลั่งสารเอนโดรฟินสุดๆลุค ร็อกสตาร์ชุดดำกับดีเวอร์สชุดแดง สมงดีว่าทุกยุคที่ไม่เคยทำให้แฟนเพลงผิดหวัง ฉอดสายทิพย์ วันนี้ก็เป็นการถ่ายโปสเตอร์คอนเสิร์ต ยี่สิบ ปีของดาเอนโดรฟิน คือพี่ไม่ได้ทำคอนเสิร์ตมา สอง ปีแล้วก็รู้สึกว่าขี้เกียจแล้วคอนเสิร์ตเยอะ แต่ก็คุยกับดาแล้ว และตั้งแต่ท้องแรกแต่พอคุยเสร็จก็ท้องอีกคุยก็ท้อง หัวเราะ เลยไม่ได้ทำสักทีก็ชิวๆกันมาเรื่อยๆ ก็เลยโอเคปะไปไปขนาดตอนไปสัมภาษณ์ที่คลับ Friday Show ยังตัดเรื่องคอนเสิร์ตออกไปเลย เพราะว่าตอนนั้นท้องเลยต้องเลื่อนคือจริงๆ ตั้งใจจะทำตั้งนานแล้วแล้วก็รู้ว่าดาไม่ได้ทำคอนเสิร์ตใหญ่มาสัก สิบสาม ปีไม่ได้ขึ้นเวทีใหญ่ๆมา สิบสาม ปี และปีนี้เป็นปีที่ครบรอบ ยี่สิบ ปีของเขาในวงการด้วยมันก็ดูจังหวะเหมาะพอดี ก็พี่ไม่ได้เลือกเขาหรอกแต่ต่างคนก็ต่างเลือกกันมากกว่า ดาเอนโดฟิน หนูเป็นศิลปินเบอร์แรกที่พี่ฉอด comeback ใช่ไหม ฉอดสายทิพย์ ใช่ก็กะว่าจะไม่ได้ทำแล้วขี้เกียจ ดาเอนโดฟิน ทำทำพี่ทำแล้วถ้าชอบค่อยทำต่อนะพี่ฉอด ฉอดสายทิพย์ คอนเสิร์ตเยอะมากค่ะต้องบอกว่าวันนี้ก็ทุกวันนี้ทุกคนก็ทำคอนเสิร์ตกันเต็มไปหมดเลย ก็ดีที่คอนเสิร์ตจะได้คึกคักแล้วก็คนที่สนุกกันได้เต็มที่ก็คือคนดูมีโอกาสมีสิทธิ์ในการเลือกพี่เชื่อว่าคอนเสิร์ตในหมวดหมู่ของพวกเราคือการเรียกร้องวันคืนเก่าๆให้กลับมาพี่รู้สึกว่า ยังไงก็ตามมันมีเสน่ห์ก่อนหน้านี้ที่ทำไปครั้งล่าสุด ก็คือ Time Machine อันนั้นคือย้อนกลับไปไกลมากลึกมากกล้าพูดว่าพี่น่าจะเป็นคนแรกๆที่นำคอนเสิร์ตเอาความทรงจำเก่าๆกลับมาเป็นคนแรกๆของประเทศนี้แล้วตอนหลังๆก็จะมีการย้อนความทรงจำกันใหญ่เลยและครั้งนี้ก็จะเป็นอีกครั้งหนึ่ง จะบอกว่าดาเป็นคนที่มีเพลงฮิตเพลงดังเยอะมากคือคนที่จะขึ้นคอนเสิร์ตที่เป็นเจ้าของเวทีใหญ่ๆเต็มรูปแบบคนเดียวได้จำเป็นมากเลยจะต้องมีเพลงของตัวเองที่คนอยากฟังเยอะมากๆแล้วถ้าเป็นยุคสมัยก่อนเนิร์ดก็ต้องคนที่มี perform ที่แข็งแรงบนเวทีเรียกว่าเอาอยู่ และดาก็เป็นคนที่มีครบทุกอย่างศิลปินสมัยก่อนเขาจะมีการเดินสายก็คือต้องยอมรับความจริงว่าศิลปินสมัยก่อนนะเขามีการได้รับการบ่มเพาะมาเยอะมากออกอัลบั้ม แต่ละชุดไปทัวร์คอนเสิร์ตทั่วประเทศถูกฝึกฝนมาอย่างดีให้แข็งแกร่ง ก็เหมาะอย่างยิ่งที่จะมาเจอกับคอนเสิร์ตแบบพี่ ซึ่งจำเป็นต้องเป็นคนที่ทนเหมาะกันมากตัวแม่กับตัวยาย ดาเอนโดฟิน พี่ฉอดเขาก็ถือว่าเป็นเจ้าดั้งเดิมเจ้าแรกเลยพอบอกว่าเช้ง สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด จัดคอนเสิร์ตหลายๆคน ก็จะแบบเฮ้ยอยากกลับมาดูแล้ว ดาอยากจะบอกว่าดาดีใจมากที่พี่เลือกดาเป็นเบอร์แรกที่ comeback ถือว่าเป็นคอนเสิร์ตเต็มรูปแบบโซโล่คอนเสิร์ต หรือเอาศิลปินสมัยก่อนยุคเราเรากลับมาคืออยากจะบอกว่าทุกคนที่เคยได้ยินเพลงเอนโดฟินอยู่ในทุกยุคอยู่ในยุคช่วงห้วงเวลาของชีวิตวัยนักศึกษาวัยมัธยมวัยประถมวัยมหาลัยวัยทำงานใหม่ๆวัยเพิ่งมีแฟนคนแรกวัยเพิ่งเลิกกับแฟนแล้วดาดีใจมากที่ดาอยู่ในช่วงทั้งรักและเลิกของทุกคนอย่างตอนรักกันก็สิ่งสำคัญตอนเลิกกันก็เธอมีฉันฉันมีใครตอนแอบรักก็เมื่อเขามาฉันจะไปแล้วก็ไม่ต้องรู้ว่าเราคบกันแบบไหนและอื่นๆอย่าพูดเลยเพลงมันเยอะชอสายทิพย์ อย่างดึกๆกลางคืนก็ต้องดอกราตรีชอบเพลงนี้ขอพูดหน่อย ดาเอนโดฟิน อยากจะบอกว่าเพลงเอนโดฟินเพลงหน้าบีที่ไม่ได้โปรโมทอะที่มันพอเพราะก็มีนะเช่นเพลงดอกราตรีการเดินทางที่แสนพิเศษเพลงเรื่องของเราคือคอนเสิร์ตดาดาก็จะบอกพี่ชอดว่าพี่จ่ายไหวนะชอดสายทิพย์ค่าลิขสิทธิ์ใช่ไหมดาเอนโดฟินขอบคุณแกรมมี่นะคะหัวเราะมันไม่ใช่แค่สิบยี่สิบเพลงดานั่งขึ้นบอร์ดกับพี่ชอด สามสิบถึงห้าสิบ เพลงชอดสายทิพย์ คาดว่าหลังจากนั้นต้องทะเลาะกันอีกตอนเลือกเพลงไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาค่าตัวไปจ่ายค่าลิขสิทธิ์ทำงานร่วมกันเป็นยังไงบ้างดาเอนโดฟิน ค่อนข้างที่จะรู้สึกว่าดาคุยภาษาเดียวเพราะว่าดาค่อนข้างจะอยู่ในยุคชอสายทิพย์ คือเคยทำคอนเสิร์ตใหญ่ของดามาครั้งหนึ่งดาเอนโดฟินอันนั้นก็คือผู้ชายที่ขึ้นคอนเสิร์ตกับดาคือพี่ชอสามารถจับมาได้เยอะขนาดนี้ศิลปินคุณภาพมากๆพี่ป้างนครินทร์ พี่ปั๊บโปเตโต้พี่ตูนบอดี้สแลมพี่ตู่ภพธรพี่เป้วงไม้พี่สแตมเป็นหนุ่มๆคุณภาพชอสายทิพย์ คนก็เลยไม่ดูดาเลยดูแต่ผู้ชายหัวเราะดาเอนโดฟินส่วนครั้งนี้แขกรับเชิญก็ต้องมีอยู่แล้วก็ที่เปิดเผยได้มีสองคนคนแรกก็คือน้องนุนิวน้องนุนิวอ่ะเขามาสปากับดาตอนเขามาร้องเพลงกับพี่แอมด้วยแล้วมาถ่ายรายการกับดาดารู้สึกว่าน้องน่าเอ็นดู และละมุนมีน้องก็ร้องเพลงดีขึ้นเรื่อยๆอันนี้คือเซอร์ไพรส์มากก็เลยคิดว่านุนิวน่าจะเป็นคืออย่างมาดูดาแล้วคนดูอาจจะอยากดูฟุ้งฟริ้ง soft ๆบ้างก็จะมีนุนิวมา break feel ร็อกร็อกชอสายทิพย์ อีกคนคือคนเนี่ยเป็นคนที่คิวแน่นมากเขาเคลียร์เวทีทุกอย่างมาให้ ดาคือเขาไปทัวร์มาทุกกึ่งอำเภอกึ่งตำบลแล้วเขาคิวทุกวันแต่เขาจะเคลียร์มาคอนเสิร์ตดาชอสายทิพย์ ก็อยากให้เห็นภาพว่าดาจะจับคู่กับต่างๆนานาสรุปคือลำไยไหทองคำก็จะเป็นอีกคนนึงเป็นแขกรับเชิญแบบนี้เป็นต้นดาก็บอกแค่สองยังมีอีกสองเป็นสี่ชอสายทิพย์ คือที่สำคัญเป็นคอนเสิร์ตที่พวกเราได้ร้องเพลงกันแบบฉ่ำใจอันนี้ เป็นความตั้งใจของดาด้วยซึ่งคุยกันตั้งแต่ต้นว่าจะเป็นคอนเสิร์ตที่ทุกคนจะต้องร้องเพลงแบบสุดเสียง ดาเอ็นโดฟิน ร้องคอแตกแบบร้องคอแห้งกลับบ้านเป็นเพลงที่ทุกคนต้องมีเป็นเพลงคาราโอเกะที่เราร้องกับเพื่อนตะโกนจนแบบไม่ไหวแล้ว เพราะฉะนั้นซ้อมร้องเพลงของดาตั้งแต่วันนี้เลยนะคะ ฉอดสายทิพย์ก็เปิดขายบัตร ยี่สิบแปด สิงหาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด สามารถซื้อบัตรได้ที่ไทยทิคเก็ตเมอร์เท่านั้นส่วนคอนเสิร์ตคือวันที่ สิบแปดถึงสิบเก้า ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่รอยัลพารากอนรายได้ส่วนหนึ่งเราจะมอบให้มูลนิธิเพื่อนหญิง เพื่อช่วยเหลือผู้หญิงที่ถูกคุกคามทางเพศ และความรุนแรงในครอบครัว เพราะว่าเราจะเจอผู้หญิงที่อยู่ในปัญหาแบบนี้เยอะมาก เราทำคอนเสิร์ตแบบผู้หญิงผู้หญิงเราก็เลยนำรายได้ส่วนหนึ่งมอบให้กับผู้หญิงที่เดือดร้อนอยู่